ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ สรุปยอดเบิกจ่ายกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบิกจ่ายแล้วคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกเก้า การศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปยอดนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบแปด คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายคณะครูกศน.ตำบลและครูสรช ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง นำนักศึกษาเข้าร่วมปฐมนิเทศนักศึกษา กศน.ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสถานีวิทยุเพื่อการสื่อสารกระทรวงศึกษาธิการ อี ที วี และระบบ Facebook Live ทางแฟนเพจ อี ที วี Channel ณ กศน.ตำบลนิคม ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย หัวข้อสยามแผ่นดินแห่งบุญญาธิการ พระอัจฉริยภาพ พระราชกรณียกิจในรัชกาลที่สิบ โดยได้รับการนิเทศติดตามจากนางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง และข้าราชการครู ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม และสาธารณประโยชน์ ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง การศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน ข้าราชการครู และคณะครูกศน.ตำบล ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านการดูดวง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ดี ไอ วาย การทำสายคล้องแมส ณ ตลาดคลองถมเทศบาลนิคมตำบลอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่ายและนโยบายสำนักงานกศน.
ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐ ดุลยนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาเกณฑ์ตามตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติงาน และทบทวนประเด็นท้าทายข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ระยะสองณ หอประชุมบุรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐ ดุลยนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง พร้อมคณะครูกศน.อำเภอห้วยผึ้งและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ เพื่อเป็นการส่งเสริมกระตุ้นให้คนไทยตระหนักและหวงแหนถึงทรัพยากรป่าไม้ ณ กศน.ตำบลนิคม ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวประเสริฐ ดุลยนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง รับชมการถ่ายทอดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการจัดการศึกษากัญชากัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ